จำเธอได้มั้ย ส่องปัจจุบันของเคทนักตบลูกขนไก่สมบัติแห่งชาติมอริเชียส ทบทวนความทรงจำของแฟนกีฬาแบดมินตันกับสาวสวยหน้าหมวยที่ดูมุมไหนก็คนเอเชียแน่นอนแต่เธอกลับมีสัญชาติอยู่ในประเทศเล็กๆของทวีปแอฟริกาอย่างมอริเชียสเสียอย่างนั้น ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วในศึกโอลิมปิกเกม 2016 ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล เคทฟูคุนนักแบดมินตันสาววัย 23 ปีณตอนนั้นสร้างชื่อให้คนไทยรู้จักหลังจากดวลแร็กเก็ตกับน้องพีท พรทิพย์บุรณประเสริฐสุขสาวนักตบขนไก่ทีมชาติไทยในประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 32 คนสุดท้าย แอฟริกาหน้าหมวย เคทฟูคุนขนไก่สาวสุดเซ็กซี่ อย่างไรก็ดีหลังจบการแข่งขันนั้นไปสาวเคทก็เงียบหายไปจากหน้าสื่อพักใหญ่แม้จะยังมีแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆอย่างต่อเนื่องก่อนจะได้แชมป์สุดท้ายในรายการ BWF International Challenge Series ที่ประเทศแอฟริกาใต้เมื่อปี 2019 ซึ่งหลังจากนั้นเธอตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านและทำให้ต้องโดนแบนจากเวทีระดับนานาชาติ 2 ปี สำหรับเคทฟูคุนเกิดที่เมืองโมกาประเทศมอริเชียสเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 1993 ในครอบครัวชาวจีนอพยพโดยมีพี่สาวอีกคนชื่อว่าคาเรนฟูคุนที่แก่กว่า 9 ปีซึ่งสวยเซ็กซี่และเล่นกีฬาแบดมินตันจนมีดีกรีทีมชาติเช่นกันก่อนจะไปเรียนจบปริญญาตรีสาขาการจัดการด้านกีฬาจากประเทศฝรั่งเศสและพำนักอาศัยอยู่ที่แดนน้ำหอมเป็นหลักจนถึงปัจจุบัน แม้จะไม่ได้มีเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของชาวมอริเชียสในตัวแต่เคทฟูคุนถือเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของวงการกีฬาในประเทศทำให้ในโอลิมปิกเกม 2016 เธอได้รับเกียรติเป็นตัวแทนนักกีฬาถือธงชาติตนเองในพิธีเปิดด้วย ส่วนด้านเกียรติประวัติในอาชีพนักตบขนไก่ของสาวเคทบอกเลยว่ายาวเป็นหางว่าวไล่ตั้งแต่เหรียญทองแอฟริกันเกม 2015 ในประเภทหญิงเดี่ยวและประเภททีมพร้อมเหรียญเงินในประเภทหญิงคู่เหรียญทองหญิงเดี่ยวชิงชิมปอแทงปีม 2014 2017 2018 เหรียญทองหญิงคู่ชิงแชมป์ทวีปแอฟริกา 2014 แชมป์ทวีปแอฟริกาประเภททีมหญิง 2016 2018 และอื่นๆอีกมากมาย ด้านหัวใจสาวสวยแอฟริกาหน้าหมวยวัย 29 ปีเข้าพิธีสมรสเรียบร้อยไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม 2020 กับมิลานลูดิกนักแบดมินตันทีมชาติสาธารณรัฐเช็กซึ่งถือเป็นคู่ชีวิตที่คอยให้กำลังใจและเรียกความฟิตให้เธอเพื่อการกลับมาโลดแล่นในวงการลูกขนไก่อีกครั้งในอนาคตอันใกล้